ผลของการมีศีลพิกุุทั้งหลายสัตว์ทั้งหลายเป็นผู้มีกรรมเป็นของตนเป็นทายาทแห่งกรรมมีกรรมเป็นกำเนิดมีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัยกระทำกรรมใดไว้ดีก็ตามชั่วก็ตามจากเป็นผู้รับผลแห่งกรรมนั้นพิขุทั้งหลายบุคคลบางคนในกรณีนี้ละปาณาติบาต เว้นขาดจากปานาติบาตวางท่อนไม้วางสัตรามีความละอายถึงความเอ็นดูกรุณาเกื้อกูลแก่สัตว์ทั้งหลายเขาไม่กระเสือกกระสนด้วยกายไม่กระเสือกกระสนด้วยวาจาไม่กระเสือกกระสนด้วยใจกายกรรมของเขาตรงวจีกรรมของเขาตรงมโนกรรมของเขาตรงคติของเขาตรง อุบัติของเขาตรงพิขูทั้งหลายสำหรับผู้มีคติตรงมีอุบัติตรงนั้นเรากล่าวคติอย่างใดอย่างหนึ่งในบรรดาคติสองอย่างแก่เขาคือเหล่าสัตว์ผู้มีสุขโดยส่วนเดียวหรือว่าตระกูลอันสูงตระกูลขัตติยะมหาศาลตระกูลพรามมหาศาลหรือตระกูลขหบดีมหาศาลอันมั่งคั่งมีทรัพย์มาก มีโพคะมากมีทองและเงินมากมีอุปกรณ์แห่งทรัพ์ยมากพิขุทั้งหลายภูตสัตย่อมมีด้วยอาการอย่างนี้คืออุบัติย่อมมีแก่ภูตสัตว์เขาทำกรรมใดไว้เขาย่อมอุบัติด้วยกรรมนั้นผัสสะทั้งหลายย่อมถูกต้องภูตสัตว์นั้นผู้อุบัติแล้วพิขุทั้งหลายเรากล่าวว่าสัตว์ทั้งหลายเป็นทายาทแห่งกรรม ด้วยอาการอย่างนี้ดังนี้ภิกุททั้งหลายบุคคลบางคนในกรณีนี้ละอธินาทานเว้นขาดจากอธินาทานถือเอาแต่ของที่เขาให้แล้วหวังอยู่แต่ของที่เขาให้ไม่เป็นขโมยมีตนเป็นคนสะอาดเขาไม่กระเสือกกระสนด้วยกายไม่กระเสือกกระสนด้วยวาจาไม่กระเสือกกระสนด้วยใจ กายกรรมของเขาตรงวจีกรรมของเขาตรงมโนกรรมของเขาตรงคติของเขาตรงอุบัติของเขาตรงพิขุทั้งหลายสำหรับผู้มีคติตรงมีอุบัติตรงนั้นเรากล่าวคติอย่างใดอย่างหนึ่งในบรรดาคติสองอย่างแก่เขาคือเหล่าสัตว์ผู้มีสุขโดยส่วนเดียวหรือว่าตระกูลอันสูง ตระกูลขัตติยะมหาศาลตระกูลพราหมณ์มหาศาลหรือตระกูลขหาหบดีมหาศาลอันมั่งคั่งมีทรัพย์มากมีโภคะมากมีทองและเงินมากมีอุปกรณ์แห่งทรัพย์มากพิขุทั้งหลายผู้ตสัตย่อมมีด้วยอาการอย่างนี้คืออุบัติย่อมมีแก่ผู้ตสัตเขาทำกรรมใดไว้เขาย่อมอุบัติด้วยกรรมนั้น ผัสสะทั้งหลายย่อมถูกต้องภูตสัตว์นั้นผู้อุบัติแล้วพิขุทั้งหลายเรากล่าวว่าสัตว์ทั้งหลายเป็นทายาทแห่งกรรมด้วยอาการอย่างนี้ดังนี้พิขุทั้งหลายบุคคลบางคนในกรณีนี้ละการประพฤติผิดในการ,รมเว้นขาดจากการประพฤติผิดในการ,รมคือเว้นขาดจากการประพฤติผิดในหญิงซึ่งมารดารักษาบิดารักษา พี่น้องชายพี่น้องหญิงหรือญาติรักษาอันทำรักษาเป็นหญิงมีสามีหญิงอยู่ในสินใหมโดยที่สุดแม้หญิงอันเขามั่นไว้ด้วยการคล้องพวงมาลัยไม่เป็นผู้ประพฤติผิดจารีตในรูปแบบเหล่านั้นเขาไม่กระเสือกกระสนด้วยกายไม่กระเสือกกระสนด้วยวาจาไม่กระเสือกกระสนด้วยใจกายกรรมของเขาตรง วจีกรรมของเขาตรงมโนกรรมของเขาตรงคติของเขาตรงอุบัติของเขาตรงพิขุทั้งหลายสำหรับผู้มีคติตรงมีอุบัติตรงนั้นเรากล่าวคติอย่างใดอย่างหนึ่งในบรรดาคติสองอย่างแก่เขาคือเหล่าสัตว์ผู้มีสุขโดยส่วนเดียวหรือว่าตระกูลอันสูงตระกูลขัตติยะมหาศาล ตระกูลพราหมณมหาศาลหรือตระกูลขหาหบดีมหาศาลอันมั่งคั่งมีทรัพย์มากมีโพคะมากมีทองและเงินมากมีอุปกรณ์แห่งทรัพย์มากพิขุทั้งหลายผู้ตัสัตย่อมมีด้วยอาการอย่างนี้คืออุบัติย่อมมีแก่ผู้ตสัตเขาทำกรรมใดไว้เขาย่อมอุบัติด้วยกรรมนั้น ผัสสะทั้งหลายย่อมถูกต้องภูตสัตว์นั้นผู้อุบัติแล้วพิคุทั้งหลายเรากล่าวว่าสัตว์ทั้งหลายเป็นทายาทแห่งกรรมด้วยอาการอย่างนี้ดังนี้พิขุทั้งหลายบุคคลบางคนในกรณีนี้ละมุสาวาสเว้นขาดจากมุสาวาสไปสู่สภาก็ดีไปสู่บริษัทก็ดีไปสู่ถ้ำกลางหมู่ญาติก็ดี ไปสู่ท่ามกลางศาลาประชาคมก็ดีไปสู่ท่ามกลางราชสกุลก็ดีอันเขานำไปเป็นพยานถามว่าบุรุษผู้เจริญท่านรู้อย่างไรจงกล่าวไปอย่างนั้นดังนี้บุรุษนั้นเมื่อไม่รู้ก็กล่าวว่าไม่รู้เมื่อรู้ก็กล่าวว่ารู้เมื่อไม่เห็นก็กล่าวว่าไม่เห็นเมื่อเห็นก็กล่าวว่าเห็นเพราะเหตุตนเองเพราะเหตุผู้อื่น หรือเพราะเหตุเห็นแก่อามิตรไรๆก็ไม่เป็นผู้กล่าวเท็จทั้งที่รู้อยู่เขาไม่กระเสือกกระสนด้วยกายไม่กระเสือกกระสนด้วยวาจาไม่กระเสือกกระสนด้วยใจกายกรรมของเขาตรงวจีกรรมของเขาตรงมโนกรรมของเขาตรงคติของเขาตรงอุบัติของเขาตรงพิขูทั้งหลาย สำหรับผู้มีคติตรงมีอุบัติตรงนั้นเรากล่าวคติอย่างใดอย่างหนึ่งในบรรดาคติสองอย่างแก่เขาคือเหล่าสัตว์ผู้มีสุขโดยส่วนเดียวหรือว่าตระกูลอันสูงตระกูลขติยะมหาศาลตระกูลพราหมณ์มหาศาลหรือตระกูลคหาบดีมหาศาลอันมั่งคั่งมีทรัพย์มากมีโภคะมากมีทองและเงินมาก มีอุปกรณ์แห่งทัพย์มากพิขุทั้งหลายผู้ตัสัตย่อมมีด้วยอาการอย่างนี้คืออุบัติย่อมมีแก่ผู้ตัสัตเขาทำกรรมใดไว้เขาย่อมอุบัติด้วยกรรมนั้นผัสสะทั้งหลายย่อมถูกต้องผู้ตัสัตนั้นผู้อุบัติแล้วพิขุทั้งหลายเรากล่าวว่าสัตว์ทั้งหลายเป็นทายาทแห่งกรรมด้วยอาการอย่างนี้ดังนี้พิขูทั้งหลาย บุคคลบางคนในกรณีนี้ละคำส่อเสียดเว้นขาดจากการส่อเสียดได้ฟังจากฝ่ายนี้แล้วไม่เก็บไปบอกฝ่ายโน้นเพื่อแตกจากฝ่ายนี้หรือได้ฟังจากฝ่ายโน้นแล้วไม่เก็บมาบอกแก่ฝ่ายนี้เพื่อแตกจากฝ่ายโน้นแต่จะสมานคนที่แตกกันแล้วให้กลับพร้อมเพรียงกันอุดหนุนคนที่พร้อมเพรียงกันอยู่ให้พร้อมเพรียงกันยิ่งขึ้น เป็นคนชอบในการพร้อมเพียงเป็นคนยินดีในการพร้อมเพียงเป็นคนพอใจในการพร้อมเพียงกล่าวแต่วาจาที่ทำให้พร้อมเพียงกันเขาไม่กระเสือกกระสนด้วยกายไม่กระเสือกกระสนด้วยวาจาไม่กระเสือกกระสนด้วยใจกายกรรมของเขาตรงวจีกรรมของเขาตรงมโนกรรมของเขาตรงคติของเขาตรง อุบัติของเขาตรงพิขูทั้งหลายสำหรับผู้มีคติตรงมีอุบัติตรงนั้นเรากล่าวคติอย่างใดอย่างหนึ่งในบรรดาคติสองอย่างแก่เขาคือเหล่าสัตว์ผู้มีสุขโดยส่วนเดียวหรือว่าตระกูลอันสูงตระกูลขัตติยะมหาศาลตระกูลพราหมณ์มหาศาลหรือตระกูลพหบดีมหาศาลอันมั่งคั่งมีทรัพย์มาก มีโพคะมากมีทองและเงินมากมีอุปกรณ์แห่งทรัพย์มากพิขุทั้งหลายผู้ตัสสัตย่อมมีด้วยอาการอย่างนี้คืออุบัติย่อมมีแก่ผู้ตสัตเขาทำกรรมใดไว้เขาย่อมอุบัติด้วยกรรมนั้นผัสสัทั้งหลายย่อมถูกต้องผู้ตสัตนั้นผู้อุบัติแล้วพิขุทั้งหลายเรากล่าวว่าสัตว์ทั้งหลายเป็นทายาทแห่งกรรม ด้วยอาการอย่างนี้ดังนี้พิกุทั้งหลายบุคคลบางคนในกรณีนี้ละการกล่าวคำหยาบเสียเว้นขาดจากการกล่าวคำหยาบกล่าวแต่วาจาที่ไม่มีโทษสนอโสดให้เกิดความรักเป็นคำฟูใจเป็นคำสุภาพที่ชาวเมืองเขาพูดกันเป็นที่ใคร่ที่พอใจของมหาชนกล่าวแต่วาจาเช่นนั้นอยู่ เขาไม่กระเสือกกระสนด้วยกายไม่กระเสือกกระสนด้วยวาจาไม่กระเสือกกระสนด้วยใจกายกรรมของเขาตรงวจีกรรมของเขาตรงมนโนกรรมของเขาตรงคติของเขาตรงอุบัติของเขาตรงพิขูทั้งหลายสำหรับผู้มีคติตรงมีอุบัติตรงนั้นเรากล่าวคติอย่างใดอย่างหนึง่ง ในบรรดาคติสองอย่างแก่เขาคือเหล่าสัตว์ผู้มีสุขโดยส่วนเดียวหรือว่าตระกูลอันสูงตระกูลขัติยะมหาศาลตระกูลพราหมณ์มหาศาลหรือตระกูลขหาหบดีมหาศาลอันมั่งคั่งมีทรัพย์มากมีโพคะมากมีทองและเงินมากมีอุปกรณ์แห่งทรัพย์มากพิขุทั้งหลาย ภูตสัตว์ย่อมมีด้วยอาการอย่างนี้คืออุบัติย่อมมีแก่ภูตสัตว์เขาทำกรรมใดไว้เขาย่อมอุบัติด้วยกรรมนั้นผัสสะทั้งหลายย่อมถูกต้องภูตสัตว์นั้นผู้อุบัติแล้วพิกขุทั้งหลายเรากล่าวว่าสัตว์ทั้งหลายเป็นทายาทแห่งกรรมด้วยอาการอย่างนี้ดังนี้ที่ขูทั้งหลายบุคคลบางคนในกรณีนี้ละคำพูดเพ้อเจ้อ เว้นขาดจากคำพูดเพอเจอร์กล่าวแต่ในเวลาอันสมควรกล่าวแต่คำจริงเป็นประโยชน์เป็นธรรมเป็นวินัยกล่าวแต่วาจามีที่ตั้งมีหลักฐานที่อ้างอิงมีเวลาจบประกอบด้วยประโยชน์สมควรแก่เวลาเขาไม่กระเสือกกระสนด้วยกายไม่กระเสือกกระสนด้วยวาจาไม่กระเสือกกระสนด้วยใจ กายกรรมของเขาตรงวจีกรรมของเขาตรงมโนกรรมของเขาตรงคติของเขาตรงอุบัติของเขาตรงพิขุทั้งหลายสําหรับผู้มีคติตรงมีอุบัติตรงนั้นเรากล่าวคติอย่างใดอย่างหนึ่งในบรรดาคติสองอย่างแก่เขาคือเหล่าสัตว์ผู้มีสุขโดยส่วนเดียวหรือว่าตระกูลอันสูง ตระกูลขัตติยะมหาศาลตระกูลพราหมณ์มหาศาลหรือตระกูลพระหบดีมหาศาลอันมั่งคั่งมีทรัพย์มากมีโภคะมากมีทองและเงินมากมีอุปกรณ์แห่งทรัพย์มากพิขุทั้งหลายผู้ตัสัตย่อมมีด้วยอาการอย่างนี้คืออุบัติย่อมมีแก่ผู้ตัสัตเขาทำกรรมใดไว้เขาย่อมอุบัติด้วยกรรมนั้น ผัสสะทั้งหลายย่อมถูกต้องภูตสัตว์นั้นผู้อุบัติแล้วทิ่ขูทั้งหลายเรากล่าวว่าสัตว์ทั้งหลายเป็นทายาทแห่งกรรมด้วยอาการอย่างนี้ดังนี้ทิ่ขูทั้งหลายบุคคลบางคนในกรณีนี้เป็นผู้ไม่มากด้วยอภิชาคือเป็นผู้ไม่โลภเท่งแรงวัตถุอุปกรณ์แห่งทรัพย์ของผู้อื่นว่าสิ่งใดเป็นของผู้อื่นสิ่งนั้นจงเป็นของเรา เขาไม่กระเสือกกระสนด้วยกายไม่กระเสือกกระสนด้วยวาจาไม่กระเสือกกระสนด้วยใจกายกรรมของเขาตรงวจีกรรมของเขาตรงมนโนกรรมของเขาตรงคติของเขาตรงอุบัติของเขาตรงพิขุทั้งหลายสำหรับผู้มีคติตรงมีอุบัติตรงนั้นเรากล่าวคติอย่างใดอย่างหนึ่ง ในบรรดาคติสองอย่างแก่เขาคือเหล่าสัตว์ผู้มีสุขโดยส่วนเดียวหรือว่าตระกูลอันสูงตระกูลขัตติยะมหาศาลตระกูลพราหมณ์มหาศาลหรือตระกูลขหบดีมหาศาลอันมั่งคั่งมีทรัพย์มากมีโพคะมากมีทองและเงินมากมีอุปกรณ์แห่งทรัพย์มากภิขุทั้งหลาย ภูตสัตย่อมมีด้วยอาการอย่างนี้คืออุบัติย่อมมีแก่ภูตสัตว์เขาทำกรรมใดไว้เขาย่อมอุบัติด้วยกรรมนั้นผัสสะทั้งหลายย่อมถูกต้องภูตสัตว์นั้นผู้อุบัติแล้วพิขุทั้งหลายเรากล่าวว่าสัตว์ทั้งหลายเป็นทายาทแห่งกรรมด้วยอาการอย่างนี้ดังนี้พิขุทั้งหลายบุคคลบางคนในกรณีนี้เป็นผู้ไม่มีจิตพยาบาท มีความดำริแห่งใจอันไม่ประทุสร้ายว่าสัตว์ทั้งหลายจงเป็นผู้ไม่มีเวรไม่มีความเบียดเบียนไม่มีทุกข์มีสุขบริหารตนอยู่เถิดเขาไม่กระเสือกกระสนด้วยกายไม่กระเสือกกระสนด้วยวาจาไม่กระเสือกกระสนด้วยใจกายกรรมของเขาตรงวจีกรรมของเขาตรงมโนกรรมของเขาตรง คติของเขาตรงอุบัติของเขาตรงภิขุทั้งหลายสำหรับผู้มีคติตรงมีอุบัติตรงนั้นเรากล่าวคติอย่างใดอย่างหนึ่งในบรรดาคติสองอย่างแก่เขาคือเหล่าสัตว์ผู้มีสุขโดยส่วนเดียวหรือว่าตระกูลอันสูงตระกูลขัตติยะมหาศาลตระกูลพราหมณ์มหาศาลหรือตระกูลขาหบดีมหาศาล อันมั่งคั่งมีทรัพย์มากมีโภคะมากมีทองและเงินมากมีอุปกรณ์แห่งทรัพย์มากทิขุทั้งหลายผู้ตัสัตย่อมมีด้วยอาการอย่างนี้คืออุบัติย่อมมีแก่ภูตัสัตเขาทํากรรมใดไว้เขาย่อมอุบัติด้วยกรรมนั้นผัสสะทั้งหลายย่อมถูกต้องภูตัสัตนั้นผู้อุบัติแล้วทิขุทั้งหลายเรากล่าวว่า สัตว์ทั้งหลายเป็นทายาทแห่งกรรมด้วยอาการอย่างนี้ดังนี้ทิ่ขุทั้งหลายบุคคลบางคนในกรณีนี้เป็นผู้มีความเห็นถูกต้องมีทัศนะไม่วิปริตว่าทานที่ให้แล้วมียันที่บูชาแล้วมีการบูชาที่บูชาแล้วมีผลวิบากแห่งกรรมที่สัตว์ทำดีทำชั่วมีโลกอื่นมี มารดามีบิดามีโอปปาติกะสัตว์มีสมณพราหมณ์ที่ไปแล้วปฏิบัติแล้วโดยชอบถึงกับกระทำให้แจ้งโลกนี้และโลกอื่นด้วยปัญญาโดยชอบเองแล้วประกาศให้ผู้อื่นรู้ก็มีเขาไม่กระเสือกกระสนด้วยกายไม่กระเสือกกระสนด้วยวาจาไม่กระเสือกกระสนด้วยใจกายกรรมของเขาตรง วจีกรรมของเขาตรงมโนกรรมของเขาตรงคติของเขาตรงอุบัติของเขาตรงพิขุทั้งหลายสำหรับผู้มีคติตรงมีอุบัติตรงนั้นเรากล่าวคติอย่างใดอย่างหนึ่งในบรรดาคติสองอย่างแก่เขาคือเหล่าสัตว์ผู้มีสุขโดยส่วนเดียวหรือว่าตระกูลอันสูงตระกูลขัตติยะมหาศาล ตระกูลพราหมมหาศาลหรือตระกูลข้าหบดีมหาศาลอันมั่งคั่งมีทรัพย์มากมีโพคะมากมีทองและเงินมากมีอุปกรณ์แห่งทรัพย์มากพิขุทั้งหลายผู้ตัตย์ย่อมมีด้วยอาการอย่างนี้คืออุบัติย่อมมีแก่ภูตสัตย์เขาทำกรรมใดไว้เขาย่อมอุบัติด้วยกรรมนั้น ผัสสะทั้งหลายย่อมถูกต้องภูตสัตว์นั้นผู้อุบัติแล้วภิกขุทั้งหลายเรากล่าวว่าสัตว์ทั้งหลายเป็นทายาทแห่งกรรมด้วยอาการอย่างนี้ดังนี้